ก็ได้ให้เกียรติมาซึ่งจะมามอบกระทงให้กับน้อง ฮิปโป นี่ เป็นกระทงฟักทองกิจกรรมกับท่านผอเดี๋ยวจะได้เรียนเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันก่อน ใครจะถือ ใครจะถือ อันนี้เด็กมองด้านหน้าหน่อยเลยเอาได้เลยแล้วก็เดี๋ยวจะได้เรียนเชิญผอได้
แป๊บนะครับ
นะคะลอยกระทงน้ำแข็งซึ่งเป็นการลอยกระทงน้ำแข็งแห่งเดียวในประเทศไทยเลยนะคะด้านหลังของท่านผอตรงนี้นะคะ จะมีสไลเดอร์ยักษ์ค่ะพี่ๆซึ่งเป็นไฮไลท์ของทางสโนว์บัดดี้วินเทอร์แลนด์วันนี้ท่านผอค่ะเรามีไฮไลท์สุดพิเศษนะคะ มาต้อนรับพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็ปรบมือให้กับไฮไลท์ของเราหน่อยค่ะ สาม สอง หนึ่ง สัตว์เชียงใหม่ของเรานะคะ วันนี้ทั้งสองคนนะคะก็จะมาลอยกระทงกับนะคะเพื่อเป็นการ นี้เรามีการลอยกระทงน้ำแข็งในสโนว์บัดดี้วินเทอร์แลนด์นะคะ สองกระทงเลยนะคะ เชิญเลยนะคะลอยกระทงน้ำแข็ง เลยโอ้โห ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งนะคะที่สื่อมวลชนท่านใดท่าน
สอง หนึ่งสอง
ก็ผิงไฟก่อนตูน
โอกาสนี้นะคะก็จะขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ท่านวุฒิชัยมุ่งมั่นนะคะ ได้เข้ามายังบริเวณด้านในส่วนจัดแสดงขอเสียงปรบมือให้กับท่านผอของเราด้วยนะคะนะคะ นี่ลำเข้ามาเลยนะคะในส่วนจัดแสดงนี้เรียนเชิญด้านหน้าตรงนี้ได้เลยนะคะ ในวันนี้เราจะมาลอยกระทงปลาทูกันนะคะ ท่านผอกับสาวงามที่ถือกระทงในวันนี้นะคะ สังเกตได้ว่าในมือของสาวงามของเรานะคะก็จะมีสีนะคะ ซึ่งกระทงตรงนี้เราก็จะใช้ในการส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ให้กับให้กับสัตว์เดี๋ยว ครับพร้อมแล้วสาม วางได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันน้องๆจะแอบเห็นไหมนะนะคะ เริ่มมากันแล้วนี่มาแล้วหนึ่งตัวนะคะ ลองให้น้อง ทำกิจกรรมแบบนี้นะคะ เพื่อกระตุ้นพฤติกรรมตามธรรมชาติให้กับสัตว์ที่อยู่ในส่วนแสดงเพื่อไม่ให้สัตว์ได้หลงลืมพฤติกรรมตามธรรมชาติไป อย่างกระทงที่ทุกท่านเห็นตรงนี้นะคะ สีของกระทงให้กับสัตว์และสัตว์ได้ใช้สายตานะคะในมองดูรวมไปถึงได้เคลื่อนไหวและ เลยตรงนี้
แสดงของเรานะครับมีชื่อสายพันธุ์ว่าสายพันธุ์มัมโบครับ สายพันธุ์มัมโบมีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกาใต้ครับ โดยจะถึง ห้า กิโลกรัมนะครับ แล้วก็จะมีความ
เชียงใหม่เชียงใหม่ ร้านเบียร์ครับ ครับ ยี่สิบเนาะ
ชุดละ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ขออนุญาตท่านผอได้หยอด
เป็นพุทธบูชา ส่งเสริม
ศักดิ์สิทธิ์ ในสวนสัตว์เชียงใหม่ของเรานะคะ ในวัดกู่ดินขาวแห่งนี้นะคะ มาแวะสักการะบูชาที่วัดกู่ดินขาวของเราที่ ยี่สิบห้า จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ
โชคดีมีชัย โชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรงคนนะครับ เนาะ ปัญหาคือตามคดี อ้าวห้าสี่สามสองหนึ่งเฮงๆรวยๆทุก วันลอยกระทงของสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ เราก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ นะครับ ก็เริ่มจากการ ให้อาหารที่เป็นกระทงนะครับกับสัตว์นะครับ จุดแรกเลยเนี่ยเราจัดเตรียมไว้ที่ ส่วนจัดแสดงฮิปโปโปเตมัสนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย นักท่องเที่ยวที่เข้ามานะครับ ก็สามารถที่จะลอยกระทง เป็นอาหารให้กับฮิปโปโปได้ครับ ก็ถือว่าเป็นจุดที่หนึ่ง ส่วนจุดที่สองนั้นนะครับ ก็จะเป็นจุดที่ แปลกใหม่นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่ามีแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับ ก็คือ ที่ Snow Buddy Winterland หรือว่าส่วนจัดแสดงหิมะของเรานะครับ ก็นักท่องเที่ยวที่ เข้าไปเล่นใน Snow Buddy หรือว่าหิมะเทียมเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะลอยกระทง ซึ่งเจ้าที่ทาง Snow Buddy เนี่ยได้จัดเตรียม กระทงไว้นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวสามารถที่จะ ไปลอยกระทงบนหิมะได้เลย ครับ ก็จะมีการส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์นะครับ เป็นลักษณะของ กระทงที่เราจัดเตรียมไว้เนี่ย กระทงเนี่ยจะเป็นกระทงหลากสี เพื่อที่จะให้เพนกวินนั้นนะครับ มี ใช้ประสาทสัมผัสของเขาเนี่ยนะครับได้เห็นสีต่างๆ แล้วก็เราก็จะใช้ปลาทูนะครับไปเสียบไว้แล้วก็ให้เพนกวินนั้นได้มา รับ ปลาทู ในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นจุด สุดท้ายในส่วนของสวนสัตว์ที่จะจัดเตรียมไว้ เพราะเนื่องจากว่าเรามีโบราณสถานวัดกู่ดินขาวนะครับซึ่งมีอายุมากกว่าเมืองเชียงใหม่ ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับโบราณสถาน สำคัญแห่งนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นที่ให้กับนักท่องเที่ยวนั้นนะครับสามารถที่จะมาแขวนโคมลอยนะเอ้ยโทษนะฮะมาแขวนโคมนะครับเพื่อเป็นสักการะ เป็นพุทธบูชานะครับ ใน พระที่ประดิษฐานที่วัดกู่ดินขาว ซึ่งประกอบไปด้วยพระนวพุทธมหาบารมีนะครับแล้วก็พระศรีสักยมุนีสตบุรีละวบูชาและตลอดจนถึงพระพุทธรูปอีกหลายองค์นะครับมา จน มาที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะครับเราเสียเงิน เพียงหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับก็สามารถที่จะทำกิจกรรมได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเลยนะครับ ส่วน ส่วนจัดแสดง สโนว์บัดดี้วินเทอร์แลนด์เนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สามวันนะครับส่วนในจุดต่างๆเนี่ยก็คือทั้งห้าวันเลยนะครับจนถึงวันที่สามสิบเลยก็เรียนเชิญนะครับเราก็พยายามที่จะสร้างสีสันแล้วก็สร้างความสุขให้กับประชาชนตามนโยบายของรัฐบาลกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและ องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยที่มอบนโยบายให้กับ พวกเราได้ ดำเนินการครับ
ทางสวนสัตว์เชียงใหม่ของเรา สื่อมวลชนนะคะเก็บภาพด้านบนได้เลย ด้วยนะคะ ส่วนจัดแสดงของนากเล็กเล็บสั้นน้องน้องน้องนากนะคะนั่นก็คือปลาทูนั่นเองเดี๋ยวเรียน นะคะนั่นก็คือปลาทูให้กับน้องนากแล้ว เริ่มเริ่มมาแล้วนะคะ อีพวกนากของเรามาแล้วนะคะ ลงไม่เอ่ยเริ่มแล้วนะคะ สำหรับนากเล็กเล็บสั้นนะคะก็เป็นนากสายพันธุ์เล็กค่ะจะใช้มืออุ้งเท้าคู่หน้าของเขาในการสัมผัสนะคะตรงนี้เราก็จะเป็นการกระตุ้นนะคะ ประสาทสัมผัสในอุ้งเท้าคู่หน้าของเขาด้วยรวมไปถึงให้เขา ได้ใช้ประสาทสัมผัสทางด้านการดมกลิ่น แล้วก็ใช้ลูกบอลหินตรงนี้ค่ะในการ กระตุ้นสายตาให้กับเขานะคะ